คลิปนี้นะคะอันจะพามาดูงานไอเดียค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานของลูกค้าที่เอามาแก้ทรงนะคะ นี่เลยทุกคนตัวนี้อันจะบอกว่าตั้งแต่รับงานมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ไม่เคยเห็นแพทเทิร์นแบบนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเออก็เป็นไอเดียที่ดีเนาะอยากจะเอามาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปลองทำเองบ้างนะคะ อันว่าก็เป็นไอเดียที่เก๋เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดทำดีๆอะค่ะ งานออกมาสวยมากๆเลยนะ นี่ที่ไม่เคยเห็นงานแบบนี้ก็เพราะว่าเสื้อตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้มีรอยตัดเย็บเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยตะเข็บด้านข้างไม่มีรอยนะคะ ไม่มีรอยตัดเย็บเลย ตัวนี้ค่ะอันว่าเขาอะเย็บมือมาทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะคะ เห็นไหมอันนี้คือตรงขอบคอนะคะ ลักษณะของวงแขนนะคะ ก็ไม่มีวงแขนเลยเห็นไหมคะ วงแขนไม่มีค่ะ ไม่มีรอยตัดเย็บนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูข้างหลังค่ะ นี่เห็นไหมคะ วงแขนไม่มีรอยตัดเย็บเลยเห็นไหมคะ ไม่มีการโค้งวงแขน ไม่มีตะเข็บด้านข้างค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามาเข้าทรงค่ะ เดี๋ยวอันจะให้ดูนะคะว่า ที่แก้ไปแล้วค่ะ เป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ทุกคนดูนะคะ เหตุผลที่ตัวนี้ค่ะ เขาไม่ได้มีรอยแบบเดินเส้นเย็บใช่ไหมคะ เขาไม่ได้มีรอยแบบตะเข็บด้านข้าง มันเป็นเพราะว่าเขาอะค่ะทำแพทเทิร์นมานะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับการวางลูกไม้ทับซ้อนนะคะ นี่นะคะ ลองสังเกตดูกลางหลังนะคะ จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมีลูกไม้เนี่ยอยู่สองฝั่งใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะคะ ถูกซ้อนอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาค่ะ ถูกทับซ้อนด้านบน แล้วเขาก็เย็บสอยนะคะ ปิดลงมานะคะ แบบนี้เห็นไหม ไม่มีรอยต่อเลยค่ะเนี่ย ก็เป็นงานที่สวยอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเนาะว่าพอหลังจากเราทำแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามหุ่นลูกค้าหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ตามหุ่นของผู้ใส่อะค่ะ ทรงจะทรงมันจะออกมาไม่ค่อยสวยเห็นไหมคะ อย่างตัวเนี้ยก็ไม่ได้เข้ารูปนะคะ ลูกค้าเอามาแก้ก็คือเขามาเข้ารูปนะ อ่ะเดี๋ยวดูค่ะ อันนี้คือส่วนของด้านบนนะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็คือจะเป็นลูกไม้ที่อยู่ด้านในหนึ่งชิ้น แล้วก็เขาค่ะ เอาลูกไม้นะคะที่เป็น อ่า เป็นดอกแบบนี้ค่ะ เอามาวาง เห็นไหมคะ ก็คือเอามาวางทับไปเลยอะค่ะ นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวดูต่อ ทีนี้ค่ะ สิ่งที่เขามาแก้ก็คือเขามาเก็บทรงเข้า เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะ ตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยค่ะ เห็นหน้าอกฝั่งนี้ไหมคะ คืออันน่ะได้ทำการแก้ไขเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม คือเขาจะหลังจากแก้นะคะ มันก็จะแนบตามทรงเลยเห็นไหมคะ มันจะเว้าตามรูปนมนะคะ ตามรูปหน้าอกนะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เราก็จะเก็บแบบ เดี๋ยวอันนะคะจะต้องแก้เพิ่มเติม คือตัวนี้อันเพิ่งจะแก้ส่วนของหน้าอกตรงนี้ไปนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ เห็นไหม ข้างเนี้ยสวย เพราะว่ามันแนบสนิทกับหน้าอกนะคะ ส่วนอีกข้างนึงค่ะ ที่ยังไม่ได้ถูกแก้เห็นไหมคะ มันไม่ได้แนบสนิท คือตรง ตรงส่วนของหน้าอกตรงนี้ค่ะ มันจะมีความแบบป่องๆพองๆ เห็นไหมคะ ความแหลมของนมมันจะไม่สวย เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะต่างจากข้างที่เราค่ะได้แก้แล้ว เห็นไหมคะ นี่นะ เดี๋ยวอันนะคะ ก็จะทำการแก้ต่อไปนะคะ โดยที่ค่อยๆจับค่ะทีละช่อ อ่ะ แนวทางในการแก้ไขนะคะ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยใครเจองานแบบนี้หรือว่าอยากจะ ถ้ามีลูกไม้เป็นช่อค่ะ อยากจะมาทำแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็คือวิธีการเนี่ย คืออันนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าลูกไม้นะคะ ส่วน ส่วนของตรงเนี้ย มันคือหนึ่งช่อตรงนี้นะคะ ดอกไม้ ตรงนี้ค่ะ หนึ่งช่อ แล้วเขาค่ะ มีแพทเทิร์นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่วางทับซ้อนอยู่ด้านใน แล้วก็เอาหนึ่งช่อตรงนี้ค่ะ ไปปิดนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ ตอนที่เขาจัดวางลูกไม้เนี่ย ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นหุ่นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทรงอะค่ะ มันไม่ได้แนบสนิท เดี๋ยวอันนะคะ ก็จะทำการเลาะนะคะ ตรงนี้เลย เลาะลูกไม้นะคะ จะ จะเลาะกี่ช่อก็ไม่รู้แหละ คือเลาะในส่วนที่มันป่องอะค่ะ แล้วก็จัดระเบียบใหม่นะคะ โดยการแบบอาจจะทับซ้อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็เย็บให้มันเข้ารูปกันกับหุ่นนะคะ ให้เหมือนกันกับฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เออ อันว่าตัวนี้ก็สวยดีนะคะ แต่จะแก้ยากนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ได้ ไม่ได้ใช้จักรนะคะ ในการแบบเก็บทรงนะ ตัวนี้เขาก็จะเก็บทรงแบบทั้งตัวเลยค่ะ โอเคนะ อันก็มาให้ดูค่ะ เป็นไอเดีย นี่นะคะ เออ งานก็สวยดีค่ะ ถ้าเกิดว่าทำดีๆนะ งานออกมาแบบค่อนข้างจะสวยเลย ด้วยความที่อันว่านะ อาจจะเป็นเพราะว่า คือลูกไม้เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อ เนื้อแข็งด้วยค่ะ เนื้อแข็งเนื้อหนานะคะ ถ้าเกิดว่าเย็บแบบเป็นตะเข็บด้านข้างอ่ะ มันก็จะเป็นรอยใช่ไหมคะ เป็นรอยแบบนูนๆจะไม่สวยเนาะ เขาก็เลยแบบว่าใช้วิธีการแบบการตัดปะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานศิลปะเขาก็จะเรียกว่าการคอลลาจนะคะ ก็คือเอาภาพเนี่ยค่ะมาตัดปะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือเขาเอาลูกไม้ค่ะมาตัดปะแล้วก็วางนะคะ ให้มันเป็นเสื้อแบบนี้ โอเคค่ะ เอามาให้ดูนะคะ เป็นงานไอเดียเผื่อว่าอยากจะไปลองทำกันบ้างนะคะ เจอลูกไม้สวยๆก็ลองเอาไปทำกันได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เท่านี้จ้า